ชอบมานานแล้วต้นไม้น่ะ มองแล้วมันสดชื่นเนี่ยมันคลายเครียดด้วยไง มันมองแล้วมันมีความสุข เราคิดว่าถ้าเราปลูกต้นไม้อะพอเวลาเหนื่อยๆมานั่งมองมันก็มีความสุขนะต้นไม้เนี่ย มันคลายเครียดได้หลายอย่างก็ชอบมันไง แต่ทีนี้ว่ามันปลูกยากปลูกก่อนๆมันตายหมดตายหมดเขาก็บอกว่าป้าถ้าเราข้องใจไปถามเขาดีกว่าว่ามันเป็นไงจากศูนย์โดยตรงเลย ก็เข้าไปในศูนย์ใช่ไหมไปดูต้นไม้ของเขาว่าเขาปลูกอย่างไรด้วยมันงามไปหมดเลยเนี่ย ชอบสับปะรดสีนะไปถามเขาว่าถ้าอย่างเงี้ยมันปลูกยากไหมต้องถามมาก่อนนะ ก็ลองดูว่ามันทำยังไงต้องถามเขาไหม
ก็คือ แล้วแต่ชนิดของพันธุ์ อย่างสับปะรดดอกที่เราเห็นเนี่ย โชว์ดอก ใบก็เป็นสีเขียวธรรมดาเนี่ยแต่ถ้าสับปะรดโชว์ใบ อาจจะไม่ใช่สีเขียวอาจจะเป็นสีชมพูสีม่วง แล้วแต่ ดอกเขาจะไม่มี
ที่เห็นตรงนี้ก็เป็นสับปะรดกลุ่มที่โชว์ใบ เป็นตระกูลกลุ่มพวกนีโอ นะครับซึ่งลักษณะพันธุ์ก็มีหลากหลายลักษณะก็จะมีหลายสีเป็นลักษณะ ที่เขาโชว์สีแบบนี้ได้ทั้งปี ไม่ต้องรอดอกออกคือเขาจะโชว์สีสันอย่างเงี้ยทั้งปีเลยอันนี้คือสับปะรดอีกสกุลหนึ่งนะครับเป็นพวกทินิเซียสายพันธุ์พาราไดซ์ดอกเขาจะออกมาตามซอกของกลีบเลี้ยงตัวนี้ลักษณะเป็นสีม่วง นะครับอันนี้ดอกเขายังบานไม่เต็มที่อันนี้เป็นสกุลกุสมันเนียจะแตกต่างจากสายพันธุ์อื่นก็คือ1เป็นลักษณะต้นที่ค่อนข้างจะสูงลักษณะดอกคล้ายใบ แต่ตัวนี้คือต่างจากใบคือเขาจะโชว์สีเหมือนกัน นะครับก็ไล่สีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของ เกสรหรือว่าเกสรของดอกซึ่งอยู่ตรงกลาง
ที่เหมาะสมที่สุดก็คือกากมะพร้าวสับเพราะกากมะพร้าวสับเนี่ยเขาโปร่งไม่อมน้ำเพราะว่าสับปะรดนะถ้ามันอมน้ำหรือหมายถึงว่าเราปลูกในดินที่อมน้ำ เหมือนวัสดุปลูกทั่วไปมันก็จะทำให้รากเน่าได้
รากเน่า
แต่การให้แสงเนี่ยมีผลต่อการเจริญเติบโตของพวกนี้เพราะมันเยอะเกินอย่างสมมติสแลนขาดอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะมีแสงเข้ามาเยอะพอเข้ามาเยอะปุ๊บการเจริญเติบโตความสวยก็จะลดลงถ้าร้อนจัดเลยมันก็ส่งผลกับดอกกับใบเหมือนกันนะคะอากาศอุณหภูมิปกติเนี่ยแต่ข้างในควรมีความชื้นด้วยแต่ไม่ใช่ว่าอากาศแห้งเลยใบหรือดอกอาจจะมีการเหี่ยวเฉาหรือการแห้งปลายใบขึ้นมาเงี้ยก็ดูว่ามันขาดน้ำอะไรมันถึงจะชอบอากาศร้อนชื้น อันนี้เป็นหน้าวัวใบนะคะ ใบเนี้ยสามารถตัดขายเป็นไม้ประดับที่จัดดอกไม้ร้านจัดดอกไม้อะพอตัดใบแล้วเดี๋ยวเขาจะเกิดใบใหม่ขึ้น อันนี้คือลิ้นมังกรแคะมันไม่โตไปกว่านี้แล้วมันก็จะโตได้ประมาณแค่นี้ถ้าเปลี่ยนกระถางสักนิดนึงให้เป็นกระถางเซรามิกเล็กๆสวยๆมันก็จะน่ารักไปอีกแบบนึงไม่ต้องไปรดน้ำมากเพราะไม้พวกนี้ไม่ต้องการน้ำมาก ส่วนอันนี้คือ ลิ้นมังกรทองสำริดนะคะ เป็นไม้ที่หายากอยู่เหมือนกันเพราะว่า เป็นลิ้นมังกรอีกชนิดหนึ่งที่มีลายไม่เหมือนกับพวกนี้เป็นไม้มงคล ขยายพันธุ์ทางใบเราตัดใบปักในขุยมะพร้าวก่อนขุยมะพร้าวที่ละเอียดเพื่อให้เขามีความชื้นมากประมาณ2 เดือนรากเขาจะเกิดตามเส้นกลางใบแล้วก็จะเกิดหน่อพอเกิดหน่ออย่างนี้ก็จะขึ้นเป็นฟอร์มต้นพวกนี้ ในหน้าที่หลักเนี่ยเราถ่ายทอดความรู้เรื่องการขยายพันธุ์ไม้ดอกไม้ประดับไม่ว่าจะเป็นสับปะรดสีไม้ใบต่างๆแล้วเลี้ยงดูยังไงใช้ยาอะไรใช้ปุ๋ยอะไรการผลิต การขยาย เพื่อให้เขาไปต่อยอด
โครงการนี้มีความรู้หลาย ๆ อย่างนะ เจ้าหน้าที่เขาแนะนำป้าดีนะป้าก็เลยชอบอยากไปอีกนะใช่ไหมอยากไปอีกพอไปทีไรเมื่อเกิดไอเดียทุกครั้งไงว่าเอ๊ะ เราไปจัดที่บ้านเรามั่งนะ มาวางตรงไหนดีที่เราชอบอ่ะไหนชอบเราก็ปลูกตรงนั้นน่ะ มันเป็นความสุขนะการปลูกต้นไม้น่ะ